เอาอีหลากับบักหลาถ่าอยู่นี่เด้อ ถ่าพ่อใหญ่อยู่นี่เด้ออย่าไปใส่ดิเขาสิลักเห็ด
ครับ
เดี๋ยวพ่อใหญ่ไปขี่ข้าวนึง
นะครับ
ไปทางนี้ก็บ่มียายเอ้ย
โอ้ยแต่เก่ามันอยู่ในดอนนี่
เอ้าเด็กน้อยนั่นเขามาหยังซั่น
เอาอีหล่ะเอา
ว้า
ป้าดกูเอาเห็ดมาแต่ไสนี่
เออ
เบิ่งเนี่ยเต็มกระตาอยู่
ว้าเต็มกระตาเลย เอาเฮ็ดมาแต่ใส่
หึ
เอาเฮ็ดมาแต่ใส่ลูก
ของไผนี่เห็ดนี่
ของปู่จ้ะ
เอา
โอ้ของปู่ เอาปู่มึงไปใส่ใส่ละ
ไปขี้
ไปขี้ ไปทางไหนล่ะ
เอา
ไปทางนู่น
ไปขี่อยู่ในนี่
จ้ะ
โอ้
โอ้ยแผนนี่ใส่บ่ได้
ย แมนไปนี่แหละ
อันปูมึงเก็บมาบ่นี่
จ้ะ
โอ้ย
ไป
อันใส่บ่ได้ดอกแผนไปขี่นี่
แมน
<laughs> มามามา
เมื่อวานเมื่อก่อนก็ว่าสร้าง
เออตัวเขาตัว
ว่าสร้างว่าเสีย
อ้าวผู้ใดฮะน่ะอย่ามาเด้อ กำลังขี่อยู่ เหยียบขี่เด้อ
ขี่บ่
ขี่กำลังขี่อยู่
ทางใดขี่ทางใด
อย่ามาห่วย
พี่อยู่ทางไหนเดี๋ยวนี้หัน
โอ้ยอย่ามาเด้อ
อุ้ยแผ่นนี้หันบ่ได้ดอก บ่ได้พรดอก
มามามา
เหยียบขี่มาเลย
สร้างสิว่าแท้ เฮ็ดโอ้ยบ่แม่นเก็บไปก่อนเฮาเบิดแล้วบ่หั่นนี่ อ้าเอ้ยอย่ามาอย่ามา ขี่อ้าย มามึงไงขี่อีหลี ห่วยบ่แม่นตัวตัวนี้ ไปกินอิหยังมามากองเฮา
ควายรถ
โอ้ย หามไง
My God.
โอ้เป็นจังไดล่ะเว้ย คือได้ยินข่าวว่าบ่สำบาย
โอ้ยลูกหลานข้าบ่สู
เออ
เออเป็นจังไดเบิ่งเอาถามข่าวเอา
กินข้าวแซ่บบ่
โอ้ยกินบ่ได้ดอกข้าวก็ได้
บ่
เขาก็ว่ากินบ่แซ่บ
ว่า คือได้
หาแนวใดมากินก็กินได้น้อยๆ
บ่
แล้วอยากจะบ่ได้กินจักเทื่อเนาะ
คือเห็น ได้ยินข่าวว่าแข็งแรงอยู่ว่างใดหั่นเป็นหยังเป็นอีหยังมาสิข้าวหนึ่งข้าวเดียวปานนั้นบ่
เออ ลุงสิเป็นละเป็นเลยก็ยังว่า
บ่
เออไปบ่ได้บัดนี้ ก็ลงไปก็ไปบ่ได้
ถ้าอยากหยังนั่นซื้อไม่เรากินเด้อ
เออเจ้า
แม่เอ้ย
มีแนวอยากบ่บุเฮ็ดอะไรให้กินก็กินคำสองคำ
บ่
เออบ่อยาก
คนป่วยซื้อดอก
บ่อยาก
มาแต่ยโสติ
เออมาจำบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้จำบ่ได้บ่
บ่
ชื่อลูกชื่อหลานก็บ่ได้แล้ว
ห่วย โอ
เขาใหญ่เบิด้ล่ะเนาะเด็กน้อยก็ได้
นี่ลูกหลานนี่ก็ใหญ่หมดแล้ว
อยากให้น้องอี
อันนี้หลานนี่หลานอันนี้ก็หลาน
เอออีอันนั้นอิน
อีเตี้ยตัว
เฮียน
เออ หลานมา
ลูกอีตุ้ยบ่
อันนั้นอันลูกอีเตี้ยอันนี้ลูกอีตุ้ย ใหญ่น้องมันอีเหียนน่ะ
กินข้าวกับบ่แซ่บห่วย
ถามเบิ่งรู้เจ้าแล้วอยากหยัง
อยากหยังเจ้า บ่มีแนวอยาก
นี่อีสีกะมาจื้อมันได้บ่นี่
ฮะ
อีสี
สีลูกผู้ใด
เอาลูกไม่ใหญ่มีแม่
โอ้ยายไปนี่บ่
เป็นสาวแล้วจ้าได้ผัวแล้ว เป็นอะไรพ่อใหญ่ กินได้อยู่บ่
ถามเบิ่งโลด
บ่ได้ บ่อยาก
อยากอยู่บ่ทุเรียนบ่เงาะนั่น
บ่
เอา
แต่แนวบ่แซ่บ
โอ้
เอายังให้กินก็ได้ว่าบ่แซ่บ
กินข้าวได้อยู่บ่ล่ะ เอา
คืออยากหยังก็บอกเขาเรา
บ่อยากบ่ อยากข่าของ
ว้าย โอ้ย
ห่วยบ่ตายง่ายแล้วถ้าเป็นแนวนั้น
โอ้ย
โอ้ย
อันเขาถามแนวอยู่แนวกิน
เออ
จังได้จังไปว่าอยากข่าของมานี่แม่
จัดให้เราได้ไม่ใช่มื้อแลงหั่น
แย่งสิติงแต่บ่มีอยู่ โอ้ย ไอ้เด้